สวัสดีครับ ผมนายศุภวิชญ์ หมวดทอง เลขที่ ยี่สิบสาม ชั้น ม .ห้า ทับ สอง ครับ วันนี้ผมจะมาแสดงทรรศนะเรื่องเกี่ยวกับโควิดครับ รองคณะอธิบดีการศึกษาเสนอให้หยุดเรียนทั่วประเทศ หนึ่ง ปี เหตุเกิดจากการเรียนออนไลน์เนี่ยไร้ประสิทธิภาพกระทบเด็กปฐมวัยและประถมมากครับ นายสมพงษ์นักวิชาการการศึกษาเผยว่าผลวิจัยเด็กไทยเนี่ยเครียดโดดเรียนออนไลน์กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดผลสำรวจทั่วโลกชี้การเรียนออนไลน์ หนึ่ง ปีเนี่ยทำให้การศึกษาถดถอย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ฝ่ายคาดการณ์นะครับ คาดการณ์ว่าจากการแพร่เชื้อของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เนี่ยหรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ อาจจะส่งผลกระทบให้นักเรียนจะต้องเรียนผ่านระบบออนไลน์แทนการเรียนระบบออนไซต์ที่โรงเรียนครับ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี มองว่าอาจจะเกิดขึ้นได้จริงครับ แต่ว่าในขณะนี้ปัญหาใหญ่ของการเรียนออนไลน์นั่นก็คือ เด็กทั่วประเทศนะครับ โดดเรียนออนไลน์กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชี้ให้เห็นว่าการเรียนออนไลน์ทำให้เด็กเครียดจนต้องโดดเรียนครับ ดังนั้น หากยังเรียนออนไลน์ต่ออีก หนึ่ง ปี คิดว่าการศึกษาไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นห่วงเป็นอย่างมากครับ ในเชิงคุณภาพ ความถดถอยทางการศึกษา และก็สุขภาพจิตของเด็กครับ จากข้างต้นนะครับ การหยุดการเรียนการสอนไป หนึ่ง ปี เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการเรียนออนไลน์เนี่ย หากเรียนออนไลน์ต่อ การเรียนออนไลน์จะไม่มีประสิทธิภาพ และก็ไม่มีคุณภาพครับ การหยุดไป หนึ่ง ปีแล้วเริ่มใหม่ในปีหน้าเนี่ย ผมมองว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุครับ เราควรเร่งแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เช่น การเร่งแก้ปัญหาเรื่องการบริหารวัคซีนให้กับครู บุคลากรทางการศึกษา และก็เด็กนักเรียนทั่วประเทศครับ แล้วก็การลดรายวิชาที่ไม่จำเป็นออก แล้วก็เรียนแค่วิชาหลักเนี่ยก็จะช่วยลดภาระงานของนักเรียนได้ครับ การดึงเวลาไป หนึ่ง ปีเพื่อให้สถานการณ์โควิด นี้ยุติลงนะครับ แล้วค่อยเริ่มเรียนเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อหลาย ๆ อย่างเป็นวงกว้างครับ เช่น ปัญหาด้านการศึกษา การเข้ารับแรงงานของนักศึกษาจบใหม่ การสอบแข่งขัน และก็การขาดความต่อเนื่องของการศึกษาลงครับ ไม่ว่าข้อเสนอนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน ผมหวังว่ารองคณาธิบดีทางการศึกษานะครับ จะคำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวผู้เรียนเป็นหลักครับ